มาต่อคลิปที่สองจากคลิปที่ดูกันล่าสุด เมื่อประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบหก วันที่แล้วคือคลิปสปอย อาร์ พี Level สี่ เอ้ยคลิปสปอย อาร์ พี เอ้ยคลิปสปอย Royal Pass Season สี่ แล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสปอยปืนที่คาดว่าจะเข้าใน สาม และ สี่ นะ แต่ไม่มั่นใจว่าจะเข้าวันที่เท่าไหร่ แล้วก็เข้าของ Royal Pass Season ไหน แต่จะบอกว่ามันจะเข้าในซีซั่นไหน ผมจะเอาแค่ skin ปืนที่เป็นปืนอัปเกรดนะ ส่วน skin ปืนธรรมดานี่คือไม่นับนะ เพราะว่าส่วนมากคนก็น่าจะสนใจที่ skin อัปเกรดมากกว่าว่ามันน่าเติมไหมจะแบบจะได้เตรียม money รอ supply เตรียมเงินอะไรแบบนี้รอ ส่วนมากทุกคนเล่นแบบใหม่ๆแบบน่าจะอยากได้ skin ขอแค่มี skin ใส่อะไรแบบเนี้ย แต่ว่าก็ไม่ได้ spoil เพราะเพราะบางครั้งมันก็ได้ยากเหมือนกันนะ skin ธรรมดา บางทีมันมาในกล่องพรีเมียมหรือว่ากล่องคลาสสิกอะไรแบบเนี้ย เพราะงั้นเราไปลุ้น skin อัปเกรดมันก็จะง่ายกว่า และมีโอกาสที่อัปเกรดไปด้วย เอามาดู skin อัปเกรดแรกแล้วกัน โอเค ไปดู trailer ก่อนเลยโอ้โห เป็น skin ที่ผมว่าทุกคนหลายๆคนน่าจะเสียตังค์กับมันมาก คือมันนานๆมาทีอะว่า skin อัปเกรดของ เอ็ม โฟร์ อะตั้งแต่ผมเล่นมาจำได้ว่ามีไดโนหรือเปล่า เอ้ยไดโนไดโนไม่ทันนะ ไม่ทันอะไรเลยนะอย่าง skin เอ็ม โฟร์ อัปเกรดที่ผมเล่นมานะ ก็จะมาทันอันนี้แหละ อันแรกเลย ส่วนน้ำแข็งจะไปพูดถึงมัน ฟิลน่าจะมาใน Lucky Spin นั่นแหละ สองร้อย กล่องการันตีนะ ดีๆขั้นต่ำก็ประมาณ สามพันห้าร้อย บาท ถ้าจริงๆผมมีร้านเติมประจำมากเลยนะ คือคุ้มมาก ตอบไวด้วย แม่ค้าใจดีน่ารัก แต่ก็ไม่บอกหรอกนะ เพราะว่าเขาไม่ได้สปอนนะ เรายังไม่สนับสนุนช่องไหน แล้วก็อีกอย่างคือจะให้เขามาสปอนก็ไม่ได้ เพราะว่าช่องเราคนดูไล่หรอ ทำเพราะว่ามันสนุกจริงๆ คือแบบอยากทำเพราะว่ามันสนุก ไม่ใช่อยากทำเพราะว่าต้องการเงิน แต่มันก็มีเล็กๆที่ต้องการ เพราะว่าจะมาซื้ออุปกรณ์อะไรเงี้ย เช่นอย่างนี้ผมก็คือใช้ไมค์ปกติปกติเลยนะ แล้วก็ตัดคลิปก็ตัดในโน้ตบุ๊กด้วย แล้วก็ในช่วงนี้ไม่ได้ลงเพราะว่าเมาส์มันเล็กอะ ผมทำเมาส์ไร้สายอะมันตกปุ๊บ แล้วเมาส์มันพัง <laughs> ก็เลยได้ใช้เมาส์เล็กนิดเดียว แล้วเวลาตัดมันก็ตัดมันเมื่อยอะ เวลาเราคนมือใหญ่ใช่ไหม แล้วผู้ชายอะ แล้วไปจับเมาส์แบบเท่าหนูอะอย่างเงี้ย มันก็ยาก <laughs> พูดไปกี่นาทีแล้วเนี่ยไม่ได้เริ่มสักที เออมา skin เอ็ม โฟร์ เลเวล หนึ่ง skin เอ็ม โฟร์ ตัวนี้ชื่อว่า โอเค เลเวลแรกจะออกเป็นเป็นเหมือนนีออนไล่สีเหมือนอ่ะแวะแวะอีกแวะอีกนิดนึง ส่วนตัวที่เอาเพราะว่าจะเอาไปคู่กับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม Godzilla เวลาถือเนี่ยแบบคือมันเป็นแบบนีออนไล่แสงไปเรื่อยๆใช่ป่ะ มันคล้ายๆกันเลย คือใส่ด้วยกันน่าจะแบบถือคู่กันอ่ะ น่าจะแบบหืมโคตรเท่ เอ้ยเอามา Q Effect ก็น่าจะเป็นแบบสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมนะ ตามนี้เลย ไม่ได้แย่สวยดีนะ แล้วก็ Advanced Form ก็ เพิ่มมานิดหน่อยอ่ะ มันมีความเป็น skin ธรรมดา แต่ว่ามีความพิเศษอยู่ก็คือธรรมดาก็คือเป็น skin M โฟร์ สีดำ ความพิเศษก็คือมีแสงไล่เป็นนีออน มันเลยดูเท่ดูหรูนะ ส่วนตัวผมนะ อ่ะ ฟีดคิวก็จะเป็นแบบเท่าที่เคยสปอยไปก่อนหน้านี้นะ ก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็เลเวลห้า เลเวลห้าจะได้ accessory มานะ ก็เป็นอุปกรณ์แต่งปืนจะเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะ ส่วนตัวน่าจะทำเป็นรูปอะไรก็ได้นะ สี่เหลี่ยมคือมันธรรมดาไปอะ แล้วก็ Final Form เดี๋ยวจะขึ้นเป็น Final Form กับขั้นแรกให้ดูขั้น basic นะ ว่ามันต่างกันตรงไหนก็พิจารณากันเอาเอง ถ้าเทียบกับปืนอื่น Final Form นี้มันดูธรรมดาไปนะ มาดู Loot Crate Loot Crate ก็กล่องสี่เหลี่ยมเงินเงินสวยๆ แล้วก็ มีแสงไฟฟ้าและออร่าเด้งขึ้นไป เท่ เอาง่ายๆเท่ ถ้าถือปืนเนี้ยเท่ แค่ M โฟร์ ผมก็ปาไปกี่นาทีแล้วเนี่ย <laughs> มามา ต่อไปไปดู trailer ปืนต่อไปกันเลย อ่ะพูดปืนนี้จะไม่พูดมากเพราะว่าไม่ค่อยชอบไงแล้วมันมาบ่อยมากพวก เอ็ม เจ็ดหกสอง เนี่ย หรือ Beryl เนี่ยมาบ่อยมาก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 ไปแบบรวดเร็วเลยนะล่าง basic เป็นทองทองแล้วก็มีน้ำตาลผ่าน ไป Q Effect เหมือนราศีอะดาวราศีอะเวลาฆ่าได้ ธรรมดานะแล้วก็ Advanced Form ก็ มีสีทองเพิ่มมาหน่อย แล้วก็ฟีดคิวตามที่สปอยไปคลิปก่อนหน้านี้เลยคือมันดูธรรมดามากแล้วมันมาบ่อยมันก็ดีสำหรับคนที่เพิ่งเล่นใหม่แล้วก็อยากได้ Beryl นะเพราะว่าส่วนมากคนก็จับนะ Beryl จับเยอะมากจับคู่กับ M โฟร์ ถือคู่กันอะไรเงี้ยเพราะมันลั่นเร็ว Final Form ก็มีสีเขียวเพิ่มมานะ ทองเกือบทั้งปืนแล้วตอนนี้แล้วก็ไป Loot Crate Loot Crate เป็นเป็นแบบเหมือนหีบแล้วก็มีเสาเลยวะเหมือน พูดไม่ถูกเหมือนกัน ว่ามีเสาทำไมนะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกอันเนี้ยโอเคเราไปดูปืนต่อไปกันครับเอ้ยลืมพูดไปว่าสองปืนนี้จะเข้าซีซั่นไหนสองปืน M โฟร์ กับ Beryl เมื่อกี้น่าจะเข้าซีซั่นสามนะก็คือซีซั่นที่จะถึงนี้ไวมากครับตั้งหลักไม่ทันเลยอะจริงจะมีตังเติมทันไหมเนี่ยก็ที่มาสปอยก็บอกว่าให้เติมทันนะเพราะว่าเอ้ยให้เก็บเงินทันนะ ประหยัดเงินรอ ว่า ซีซั่นสามอ่ะ มันไวมากเลยนะ อีกไม่กี่วันก็เข้าแล้ว แล้วก็อีกอีกไม่กี่วันคือเข้าซีซั่นสาม ดีไม่ดีลงคลิปนี้ไปก็เข้าซีซั่นสามเลยแหละ น่าจะประมาณ สิบห้า วันอะไรประมาณนี้แหละ น่าจะเข้าแล้วมั้ง เอ็ม โฟร์ เนี่ย เข้าไล่ๆเรียกกันแหละ แต่ในซีซั่นสามเนี่ย และซีซั่นสามก็มีแค่เดือนเดียวใช่ไหม เออ ก็ภายในเดือนเนี้ย เข้ามาสองปืน อย่างน้อยให้เราเก็บเงินแล้วก็สุ่ม สักปืนหนึ่ง ให้ได้แค่ปืนก่อน ส่วนเรื่องอัปเกรดไว้ที่หลัง นี่แหละผม โอเคมา ต่อไป skin ปืนที่จะน่าจะเข้าใน Royal Pass Season โฟร์ นะ ก็จะเป็น <laughs> เอ็ม เจ็ดหกสอง อีกแล้ว ยิ้มมาบ่อยมากจริง เจ็ดหกสอง อะ skin เอ็ม เจ็ดหกสอง อันเนี้ย Loose Cage มันจะเท่กว่าอันเมื่อกี้แบบมากๆเลย แต่อย่างแรกให้เราไปดู Basic Form ก่อน เป็นลายมังกรนะ เหมือนออกธีมมังกรเลย คือน่าจะเข้ากับ Royal Pass Season สี่ เลยนะ ปืนเนี่ย โอเคไปดู Kill Feed Kill Feed ออกแนวแบบ dark ๆอ่ะ เหมือนแบบซาตาน ยมทูต เอ้ย พูดไปทั่วแล้วกู อ่า เลเวล Advanced Form มังกรเริ่มชัดแล้ว ก็คือเริ่มโตแล้วไง กินเงินกูนี่นะ ยิ่งโตยิ่งกินเงิน <laughs> ไปดู Kill Feed นี่เป็นมังกรเต็มตัวครับ เฉยๆว่ะ ของประดับยังไม่รู้นะว่าเป็นอะไร ขอข้ามไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ไปดู Final Form นี่ครับ แดงทองฮ่องกงฟุต เป็นไงอ่ะ เชิดสิงโตไปเลยครับ เอาปืนนี้เป็นเชิดสิงโต ไม่ค่อยเท่ มันดูยังไงไม่รู้ว่ะ มันไม่ใช่แนวของนั่นไปดู Loose Cage นี่ เป็นไง คือข้างล่างอ่ะ ห้าเต็มสิบแล้วกัน ส่วนที่มันยื่นออกไปตรงๆอ่ะ โคตรเท่ เท่เกิน แบบมันดูแปลกดีอ่ะ ดักๆ แต่กล่องมันน่าจะเป็นแบบเหมือนแบบ ตัวกลางเลยนะ แต่กล่องมันดูแบบที่ห่างกันเลยอะสี่เหลี่ยมแล้วก็มาตั้งเงี้ย ถ้ากล่องเป็นแบบยึกยืยยึกยืยเหมือนที่มันโผล่ออกมา คือมันจะแบบเท่ไปแล้วไปเลยสิบเต็มสิบ โอเค ปืนต่อไปจะเป็น คิว บี แซด นะ คิว บี แซด นี้เป็นปืนอัปเกรดราคาประหยัด หรือใช้เป็นกล่องหาท้ายนั่นแหละ ส่วนมากคนเขาก็จะเปิดเอากล่องหาท้าย แต่ถ้าปืนมันสวยก็คิดว่าเป็นกำไรนะ โอเค ไปดู basic ก่อน basic ก็เป็นสีทองดำ ก็ Kill Feed เป็นธรรมดามาก เอ้ย Kill Effect เป็นแบบธรรมดามากๆ คล้ายๆกับ Effect สีตั้งค่าธรรมดาที่เป็นสีเหลืองอะ แล้วก็ Advanced Form นะ ประมาณนี้เลย อย่าลืมนะว่ามันเป็นปืนใช้หาท้ายอะไรแบบเนี้ย Kill Feed ก็โอ้โหเฮียโคตรเฮีย Kill Feed อะ โคตรโคตรของโคตรของโคตรธรรมดา Final Form เป็นสีทองแดง เอามาถือคู่กับ เอ็ม เจ็ดหกสอง หรือว่าแบเรียวก็ เข้าโทนเดียวกันเลย แล้วก็จะมีที่มันเพิ่งเข้ามาได้ไม่นานก็คือการเปลี่ยนรูปลักษณ์ของปืน เช่นเรามีปืน เอ็ม โฟร์ แต่ว่าเราจะเอารูปลักษณ์ปืนใหม่ก็จะเป็นแบบเนี้ย แต่ว่าอันนี้เป็นของ เวกเตอร์นะ นี่เป็นสีทอง ออกแนวมังกรเช่นเดิม ทองแบบเงามากอะผมว่ามันสวยนะเนี่ย สวยกว่า ยู เอ็ม พี ที่มันเข้ามาตอนนี้ ธรรมดามาก ยู เอ็ม พี ที่มันเข้ามาล่าสุดเนี่ย โคตรธรรมดา โอเค ก็จะประมาณนี้นะ ปืนอัปเกรดที่ผมรู้ว่ามันจะเข้า คือซีซั่นสามจะมี Beryl กับ M โฟร์ ส่วนซีซั่นสี่จะมี Beryl กับ คิว บี แซด นะ แล้วก็เวกเตอร์ที่เป็นรูปลักษณ์ใหม่ เรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็จะมีรถด้วยนะ รถเดี๋ยวผมไว้มาสปอยทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวบางทีก็ไม่อาจไม่ได้สปอยนะ เพราะว่ามันไม่ได้เท่ คือรูปร่างอ่ะมันเท่ อันนี้คือคิดตามเฉยๆนะ คิดตามนะ เพราะว่าผมจะไม่เอารูปมาแปะ รูปมาแปะก็เหมือนสปอยไปแล้วใช่ไหม ไม่แปะเลย คิดตามนะ รูปร่างอ่ะมันเท่ก็คือเหมือนแบบเอาสปอร์ตมาเท่มาก แต่ว่าสีการ์ตูนมากแบบนี้แหละ ประมาณนี้แหละ เออ เหมือนแมคคาเรนอะสีลุ้ง เฮ้ย มันแบบการ์ตูนมากเลยนะ รถสีลุ้งอะ ถ้าเอาเป็นแบบเหมือนแบบรถธรรมดาที่เขาใช้ในเกมรถแข่งกันน่ะ แค่นั้นก็เท่แล้ว เขาควรจะไปเล่นเกมรถแข่งนะ แล้วไปดูว่าไอ้คนที่ชอบสีในเกมรถแข่งอะประมาณไหนอะไรเงี้ย ไม่ใช่แบบแบบแต่งให้มันเป็นสีเกม โอ้โห ชมพูลุ้งทองฟ้า ชมพูอะพอว่า แต่หมายถึงว่าสีเดียวอะแบบเขียว ชมพูน้ำเงิน อย่างเดียวอันเนี้ยพอว่า แต่เป็นแบบลุ้งฟ้าชมพู โอ้โห ขี้เหร่มาก พูดเลย ที่คนอยากได้เพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์ของมันนะ เช่น มีประกาศเกาะเกิด มีโดดร่ม แล้วรถมาด้วยอะไรเงี้ย โดดพร้อมรถ อะไรแบบเนี้ย ถ้าไม่มีเอฟเฟกต์ถามหน่อย จะมีสักกี่คนที่ชอบแบบนั้น สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ไปเล่นกิจกรรมแจก อาร์ พี ซีซั่นสี่ด้วยนะ เออ โอเค สำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ฉันเข้าไป